ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแอมเหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะ ถึงเวลามาพบเด็กๆแล้วคุณครูท่านอื่นไปไหนกันหมดนะคะ ครูแอมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ วันนี้ครูแอมเตรียม เรื่องราวไว้ให้เด็กๆได้รับชมกันแล้วค่ะ จะเรียนกันในเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปตามคุณครูกันก่อนดีกว่าค่ะ เอ๊ะผู้หญิงอยู่ไหนคะเด็กๆเรียกพร้อมๆกันนะคะผู้หญิงอยู่ไหนคะ
จ๊ะเออยู่นี่ค่ะ เอ๊ะผู้หญิงมาคนเดียว แล้วคุณครูคนอื่นหายไปไหนแล้วเนี่ย คุณครูตุ้มอยู่ไหนเอ่
ค่ะ
ยคุณครูเชิญค่ะมาแล้ว เจ๊เอ๋คุณตุ้มอยู่นี่ค่ะ อ่ะใครหายไปหนึ่งคนคะ ใครหายไปเอ่ยคุณครูส้มค่ะ คุณครูส้มอยู่ไหนเอ่
อยู่ไหนคะ
ยโอ้ มาแล้วค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณครูทั้งสามท่านแต่งตัวกันยังไงคะ
ผู้หญิง
เด็กๆสังเกตไหมคะผู้หญิงใส่ชุดอะไรเอ่ย ครูตุ้มนะคะใส่ชุดอะไรคะ และครูส้มนะคะแต่งตัวยังไงเนี่ย ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะ ว่าคุณครูทั้งสามท่านแต่งตัวยังไง วันนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าเราจะไปเรียนกันในเรื่องอะไร ในเรื่อง ฤดูกาลนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เด็กๆทราบไหมคะว่าฤดูกาลนั้นมีความหมายว่าอย่างไรคะ ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะวันนี้คุณครูแอมมีคำตอบมาฝากเด็กๆค่ะฤดูกาลนั่นก็คือการแบ่งช่วงสภาพอากาศในแต่ละฤดูนั่นเองค่ะซึ่งประเทศไทยมีด้วยกัน3ฤดูนะคะเด็กๆมีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะและเด็กๆทราบไหมคะว่าการเกิดฤดูกาลนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรคะถ้ายังไม่ทราบคุณครูแอมมีเหตุการณ์จำลองของการเกิดฤดูกาลมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ฤดูกาลในประเทศไทย ฤดูกาลเกิดจากโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่งฤดูกาลในประเทศไทยมี 3 ฤดูกาล คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม ฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นน้องๆควรปรับตัวให้เข้ากับฤดูกาลต่างๆ อย่างเหมาะสม
ร้อนจังเลยค่ะเด็กๆโอ้ยร้อนมากเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับฤดูร้อนฤดูร้อนนะคะเด็กๆอากาศจะมีอากาศร้อนและจะมีแสงอาทิตย์จากท้องฟ้าที่จะส่องลงมาหาพวกเราทีนี้นะคะวิธีการปฏิบัติตนเด็กๆทุกคนนะคะเวลาไปอยู่กลางแดดเด็กๆจะต้องสวมหมวก สวมแว่นตากันแดด แล้วก็ใส่เสื้อผ้าบางๆเหมือนครูส้มนะคะเพื่อที่จะป้องกันตัวเราเองไม่ให้สบายค่ะ
ไหมคะเด็กๆ ตอนนี้หน้าฝน เด็กๆทราบไหมคะ เด็กๆควรปฏิบัติตนยังไงในหน้าฝน เด็กๆออกไปเล่นน้ำฝนได้ไหมคะ ไม่ได้ ถ้าเกิดเด็กๆออกไปเล่นน้ำฝน จะทำให้เด็กๆเป็นไงคะ เด็กๆทราบไหม จะทำให้เด็กๆไม่สบาย เป็นไข้ และเด็กๆทราบไหมคะ เวลาหน้าฝน เด็กๆมาโรงเรียนหรือเด็กๆออกไปข้างนอกกับผู้ปกครอง เด็กๆต้องมีอะไรไปด้วยคะ มีเสื้อกันฝนเห็นไหมคะ แล้วก็มีร่มด้วย เด็กๆควรพกติดไปด้วยนะคะ
เฮ้ยหนาวจังเลย เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้สึกเหมือนคุณครูหรือเปล่าคะอุ้ยทำไมลมมันแรงอย่างนี้เนี่ย โอ้ยลมพัดแรงมากเลย แล้วเราก็รู้สึกหนาวมากเลย แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ฤดูหนาวนะคะลมจะพัดแรงนะคะนักเรียนก็จะรู้สึกหนาวทำยังไงดีนะให้ร่างกายเราอบอุ่น เด็กๆลองคิดสิคะ เราก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนั่นเองเห็นไหมคะ ใส่เสื้อกันหนาวนอกจากเราจะใส่เสื้อกันหนาว อุปกรณ์อะไรอีกคะที่เราจะใช้ดูแลตัวเองในฤดูหนาวลองคิดสิคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีหมวกนั่นเองค่ะ แล้วก็มีถุงมือ ผ้าพันคอ แล้วก็ถุงเท้านะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืน เวลาที่เด็กๆนอนนะคะ อากาศก็จะยิ่งหนาวขึ้นเรื่อยๆนักเรียนก็จะต้องทำยังไงคะ ใครคิดออกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เวลานอนเด็กๆก็ต้องห่มผ้านะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาอยู่ในฤดูหนาว เราจะต้องทานอาหารที่ อุ่นๆร้อนๆนะคะ ไม่ควรทานอาหารที่มีเย็นๆอย่างเช่นอะไรคะ ถูกแล้วค่ะไอศครีม แล้วก็น้ำเย็นนะคะ ถ้าเราทานไปเยอะๆ จะทำให้เราไม่สบายได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์ในแต่ละฤดูมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เริ่มจากฤดูร้อนค่ะ
Summer ค่ะ ต่อไปฤดูฝนค่ะ
Rainy ค่ะ ฤดูหนาว Winter ค่ะ เด็กๆจำได้กันหรือเปล่าเอ่ย ลองทบทวนอีกรอบนะคะ
Summer ค่ะ
Rainy ค่ะ และ Winter ค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อเกมทำแบบไหนนะถึงจะถูกต้องนะคะ กติกาก็คือให้เด็กๆเลือกภาพที่ถูกต้องในการปฏิบัติตน วงกลมไว้นะคะว่าจะเลือกภาพไหน ข้อที่หนึ่งเมื่อฝนตก เด็กๆจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรระหว่างเดินตากฝน หรือ เดินถือร่ม เอ๊ะเด็กๆจะตอบอันไหนดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อฝนตกเด็กๆก็จะต้อง ถือร่มนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองเป็นภาพ แดดร้อน ถ้าแดดร้อน แดดออกมา เราเด็กๆควรจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ ระหว่างใส่เสื้อกันหนาว หรือใส่เสื้อบางๆถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าอากาศร้อนเด็กๆก็จะต้องใส่เสื้อบางๆนะคะ
เด็กๆ อย่าลืมทบทวนวิธีการปฏิบัติตนในแต่ละฤดูกาลด้วยนะคะเด็กๆ ปฏิบัติตนให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็เวลาออกจากบ้านอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมสวมแมสแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิดนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Summer.